นะ ยังไงก็ช่าง น้องหลอกเงินพี่ไก่มาได้หลายบาทแล้วจะบอกให้ <laughs> ให้มันซัวตั้งแต่กูนี่ล่ะ ค่ะพี่หญิงแนนน้องเอาหลอกเงินพี่ตาพี่ไก่มาได้หลายบาทแล้ว นะ ยังไงก็ช่าง น้องหลอกเงินพี่ไก่มาได้หลายบาทแล้วจะบอกให้ <laughs> พี่คุณทอง โธ่ จ่ายแล้วทั้งค่าสินไหมแล้วก็ค่า
ดูลอตเตอรี่ก็
ค่าสินไหมกับค่าปรับศาลแม่สาจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ
เจลอตเตอรี่เลย
ขอบคุณพี่ป้อนะที่ดูแลค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
เราชมความระริกระรีสั่นดอยๆ ของเมียน้อยคอยซี้ สองพันยี่สิบห้า ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราไปดูข้อความในปี สองพันยี่สิบสี่ จากผู้หญิงที่แสนย้อนแย้งกันค่ะ
ทุกคนเห็นข้อความในแชทกับการแสดงออกของผู้หญิงที่ชื่อสาวิตรีไหมคะ เราจะอ่านข้อความนี้ให้ฟังค่ะ เขากลับมาแล้วเอาเงินที่หนูหามาไปกินเหล้าไปเที่ยวงานเมาอย่างหมา ชอบให้ด่า หนูยื่นคำขาด ถ้าไม่มาวันนี้หลังห้ามมาอีก หนูหาเงินใช้รถอะพี่ กำลังขับรถกลับบ้าน ทำไมใกล้ถึงบ้านแล้วน้ำตาจะไหลก็ไม่รู้ มันเหนื่อย เหมือนพยายามอยู่คนเดียวทั้งอด ทั้งทน เก็บหอมรอมริบอีกคนฉกไปกินเหล้าเต้นงานหมอลำ จะนอนหกทุ่มปลุกมาทะเลาะกัน หนูรับไปตีสองกว่า หกโมงครึ่งเตือนมาเคลียร์ของแพ็กยายกับส้มโอ แม่แบมมาคุยด้วย เขาโทรหาส้มโอตีสาม พี่คิดดูสิมันเป็นบ้าหรือ อ่านข้อความนี้แล้วดูน่าเห็นใจใช่ไหมคะ ที่อนามัยเอาเงิน ที่หามาด้วยกันไปกินใช้ส่วนตัวอนามัยเร็วมากใช่ไหมคะ จนสาวิตรีต้องขอหย่า แล้วกลับกันล่ะคะ คุณเมียน้อย ไม่เห็นใจเมียหลวงบ้างเหรอคะ เมียหลวงที่ทำมาหากินร่วมกับผัวเขามาหลายปีเหนื่อยยาก หอมรอมริบมาด้วยกัน แต่ผัวเขาเอาเงินมาปรนเปรอให้เมียน้อยแบบคุณ ทำไมสาวิตรีถึงหัวเราะร่า ดูภูมิใจ กับการที่ผัวเขาเอาเงินที่ทำมาหากินร่วมกันกับเมียเอามาเปย์ล่ะคะ
ให้มันซัวตั้งแต่กูนี่ล่ะ ค่ะพี่หญิงแนนน้องเอาหลอกเงินพี่ตาพี่ไก่มาได้หลายบาทแล้ว นะ ยังไงก็ช่าง น้องหลอกเงินพี่ไก่มาได้หลายบาทแล้วจะบอกให้ <laughs> พี่คุณทอง โธ่
รู้สึกดีภูมิใจในความเป็นเมียน้อย เราขยายดูหน้าสาวิตรีแล้วขยายอีกก็ยังไม่เห็นยางหรือความละอายแทรกออกมาจากผิวหนังที่ปุเหมือนคางคกสักนิด เห็นยิ้มเห็นหัวเราะอย่างภาคภูมิใจ จังไรจริงๆ สาวิตรีหาเหตุผลมาสนับสนุนความสารเลวของตัวเองว่าหนูยังไม่ได้ซี้กันค่ะ ไม่ว่าจะซี้หรือยังไม่ได้ซี้กัน เราไม่รู้หรอกแต่ณเวลาคุณเป็นชู้กับผัวชาวบ้านจ้า ชู้ก็คือชู้ค่ะ สิ่งที่อนามัยทำวันนั้นในการนำเงิน สี่พัน ไปซื้อความสุขของตัวเองด้วยการไปตีกะหรี่เพราะเมียไม่ยอมมีอะไรด้วยมาหลายเดือน คุณบอกว่าอนามัยเลวทนไม่ได้จนคุณทิ้ง คนที่อยู่ด้วยมาเกือบยี่สิบปีเพราะการกระทำเขาเลวมากในสายตาคุณวันนั้น แล้วไก่ชนล่ะคะพฤติกรรมต่างจากอนามัยตรงไหนคะ เอาเงินที่ทำมาหากินกับเมียอย่างเหนื่อยยากมาเปย์ชู้เช่นคุณ ทำไมคุณถึงมองว่าเขาดีคะหรือเพราะว่ากลิ่นใหม่คะ หรือเพราะว่าเหือหำใหม่คะ หรือว่าตื่นเต้นในการรักกินขโมยกินมันได้ลุ้นใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะซี้หรือยังไม่ได้ซี้กันไม่ต้องหาเหตุผลข้างๆคูๆมาสนับสนุนความชั่วของตัวเองหรอกค่ะ สาวิตรีบอกว่าตัวเองคือความภูมิใจของลูก นี่หรอคะคือสิ่งที่แม่แสดงเป็นตัวอย่างให้ลูกดูด้วยการเป็นเมียน้อยและโกหกหลอกลวงคนที่ชื่นชอบตัวเองได้อย่างน่าไม่อาย และไม่เคยสลดเมื่อจับได้ว่าโกหก เหียกทั้งหน้าเหียกทั้งสันดานจริงๆเมียน้อยแปลว่าอะไรรู้ไหมคะ เมียน้อยก็คือคนที่แย่งความรักแย่งความซื่อสัตย์ แย่งความเป็นครอบครัวแย่งอนาคตของครอบครัวหนึ่งไปเพื่อสนองตัณหาราคะของตัวเองอย่างไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ทำร้ายคนอื่นเพื่อให้ได้มาสิ่งที่ต้องการ คุณคิดว่านี่คือความภูมิใจที่ควรให้ลูกเชิดชูใช่ไหมคะ อ้างว่าหย่ากับผัวเพราะเจ็บปวด ที่ผัวเอาเงินที่หามาด้วยการไปตีกะหรี่ แต่ผู้หญิงอีกคนที่เป็นเมียไก่ชนเขาไม่ต้องเจ็บปวดละคะ คุณคิดว่าเขาจะยินดีเมื่อผัวที่รักอยู่ด้วยกัน ต้องมามีผู้หญิงอีกคนนึงเหรอคะ ความเห็นใจลูกผู้หญิงด้วยกันมีบ้างไหมคะ หรือจะเอาแต่ได้เห็นแก่ตัวจนเป็นสันดานตลอดไปคะ พระติ่งของเมียน้อยทั้งหลายถามว่า เอาอะไรมาตัดสินก็ไก่ชนตกลงกับสาวิตรีได้เขาจะคบกันถ้าเป็นแบบนั้นสาวิตรีไปขอหย่ากับอนามัยทำไมคะ ก็เพราะเราคือมนุษย์ค่ะ มีกฎหมายค่านิยมประเพณีนะสิ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราอยู่ในสังคมอย่างมีกฎมีระเบียบ ไม่ได้อยู่ในป่าเหมือนสัตว์เดรัจฉานที่อยากจะสมสู่กันก็ทำได้เลย จะให้เรียกว่าคนหรือให้เรียกว่าอีสัตว์ล่ะคะ
นะคะขอบคุณพี่ป้อนะ ที่ดูแลค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ชวนให้หมูไปกิน